สวัสดีค่ะ ชีวิตติดครัววันนี้ขอเสนอ 3 สูตรพิซซ่า 3 หน้าสุดฟิน แถมเป็นหน้าไทยๆที่คนไม่ชอบทานเลี่ยนๆต้องลองเลยล่ะค่ะ เอาไปทานได้ เอาไปทำขายก็รวยแน่นอน เจ๊ confirm นะคะ ใครที่พร้อมแล้วมาเตรียมวัตถุดิบให้พร้อมตามนี้เราเริ่มลงมือทำตามกันได้เลยค่ะ เริ่มที่หน้าแรกคอหมูย่างแซ่บนำคอหมูย่างใส่ลงไปตามด้วยน้ำตาลปี๊บ น้ำมะขามเปียก น้ำปลาข้าวคั่ว พริกป่นและคลุกเคล้าได้เลยค่ะ เมื่อคลุกจนเข้ากันแล้วไปค่ะทำหน้าพิซซ่ากันเลย วันนี้เจ๊ใส่แป้งพิซซ่า Pizza Crust 26 และทาซอสเทาซันลงไป ตามด้วยมายองเนสทาลงไปได้เลยค่ะ เพื่อเพิ่มความอร่อย จากนั้นนำคอหมูย่างที่เราทำไว้มาเรียงให้สวยงาม เมื่อเรียงสวยแล้วโรยหอมแดงซอย และนำไปอบอุณหภูมิ 250 องศาเซลเซียส 4 นาที เมื่อครบตามเวลาที่กำหนดแล้วแต่งหน้าเพิ่มด้วยพริกแห้งลงไป โรยด้วยผักชีฝรั่งซอย และตบท้ายด้วยต้นหอมซอยค่ะ แค่นี้ก็น่าทานแล้วล่ะค่ะ ต่อไปหน้ากะเพราไข่นกกระทานำแป้งพิซซ่า Pizza Crust 26 ที่เจ๊บอกเลยว่านุ่มมาก เอาละทาซอสพิซซ่าลงไปให้ทั่วดี จากนั้นนำผัดกระเพราหมูสับเกลี่ยให้ทั่วเลยค่ะ จากนั้นตักไข่นกกระทาวางลงบนหน้าพิซซ่าได้เลย และที่เด็ดของเราขูดชีสลงไปด้วยเลยค่ะ เมื่อขูดเสร็จแล้วก็ไปอบอุณหภูมิ 250 องศาเซลเซียส 4 นาที เมื่อเสร็จแล้วนำมาโรยกะเพรากรอบกันสักหน่อย พริกแห้งสักนิดแค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ชีสยืดมาก มาต่อกันหน้าที่ 3 กับเมนูยำปลากระป๋องชีสนำปลากระป๋องใส่ลงไปตามด้วยพริกป่น น้ำปลา น้ำตาลทราย หอมแดง ผักชีฝรั่ง มะนาวบีบลงไปเลยค่ะ และคลุกเคล้าได้เลย เมื่อคลุกเคล้าเสร็จแล้วไปค่ะ ไปวางบนแผ่นแป้งกัน ทาซอสพิซซ่าลงไปบนแผ่นแป้ง ทาให้ทั่วๆเลยนะคะ ต่อด้วยยำปลากระป๋องแซ่บๆวางลงไปให้สวยงาม วางพริกชี้ฟ้า และขาดไม่ได้เลยคือชีสค่ะ แล้วก็นำไปอบอุณหภูมิ 250 องศาเซลเซียส 4 นาที แค่นี้ก็ได้แล้วค่ะ หน้ายำปลากระป๋องชีส เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สามหน้าพิซซ่าสุดฟินที่ทำทานที่บ้านหรือทำขาย เจรับรองว่าอร่อยแน่นอน และวันนี้เจ๊ใช้แป้งพิซซ่ากับซอสของ Pizza Crust 26 ที่มีทั้งแป้งหนานุ่มบอกเลยว่านุ่มจริงไม่จกตา และแป้งบางที่อบแล้วกรอบและแผ่นบางกำลังดี มีหลายขนาดให้เลือกค่ะ ใครอยากสั่งซื้อก็นี่เลย สั่งซื้อตามนี้แล้วคอมเมนต์บอกเจด้วยนะว่าเป็นยังไงกันบ้าง